เนี่ยก็พี่พบคุณขาบเขาในหนังสือพิมพ์รายวัน
อ่าฮะ
อ๋อ
ช่วงคริสต์มาสนะคะ
เหรอคะ
แล้วก็เคยได้ยินชื่อมาแล้วล่ะแต่ว่าเรามาเห็นว่าโอ้โหหน้าตาแล้วก็เรื่องราวละเอียดจริงๆทั้งทั้งหน้าเนี่ยว่าทำอะไรบ้างช่วงนั้นก็คุณขาบก็จะจัดงานทีมคริสต์มาสให้กับคนที่จะจัดคริสต์มาสที่บ้านหรือว่าอาจจะเป็นที่บริษัทห้างร้านอะไรก็แล้ว
อืม
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ก็จะเรียกว่าตั้งแต่ก้าวเข้ามาในงานเลยแหละคือทำหมดเลยทั้งสีสันของงานทั้งจานภาชนะของคาวของหวานทุกสิ่งทุกอย่าง เสียงเพลงด้วยมั้ย
อืม โอ้ยเพลงเสียงเพลงเดี๋ยวร้องให้
งั้นปีใหม่ปีนี้ก็ถือว่าโชคดีนะคะที่ที่ได้คุณขาบมาช่วยแนะนำให้ท่านผู้ฟังได้ได้รับรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้
ใช่ แล้วเราก็ เออแล้วยังอธิบายมีภาพอาหารน่าทานน่าทานแล้วก็บอกด้วยว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ยจะมี
ค่ะ
อะไรนะสูตรเครื่องปรุงใส่อะไรบ้างใส่ยังไง
ใช่ครับ
เออที่แนะนำไปเป็นทาร์ตโอ้มะนาว
<laughs>
สีเขียวน่าทานมากเลย
เหรอคะ
เปรี้ยวปากเลยใช่ไหม
แล้วก็ เปรี้ยวปากมาก
พอพูดนี่ยังเปรี้ยวเลย
นึกว่า นึกว่าวันนี้จะถือมาสักถาดหนึ่ง
<laughs>
ดูสิดูแล้วก็มีสตรอเบอรี่อะไรนะวันนั้นที่แนะนำในหนังสือพิมพ์
เอ่อเป็นเอ่อ
มีสตรอเบอรี่
อ๋อเค้กสตรอเบอรี่
เค้กสตรอเบอรี่
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วก็น้ำกีวีปั่น
ใช่ครับ
กับอะไรนะ
อืม
มีไม่ใช่ปั่นธรรมดา
น้ำกีวีปั่นใส่มิ้นท์
โอ้
ใส่มิ้นด้วย
เพิ่มความสดชื่นด้วย
เหรอคะ
เออและอีกมากมายเยอะแยะเลย
อ่าฮะ ครับ
โอ้โหน่าทานมาก
<laughs> เดี๋ยว
แต่พี่ชิมคุกกี้แล้วพี่ไปแวะมาที่บ้าน
เดี๋ยว
เหรอคะ
แล้วไปชิม
อ่าฮะ
อ๋อ
คุกกี้ pumpkin cookie
ใช่ครับ
โอ้โหอร่อยมากเนียนนุ่ม ได้รสชาติกำลังดี
งั้นเดี๋ยว เดี๋ยววันนี้จบรายการนี้ตามไปที่บ้านเลยนะ
บ้านสวยบ้านสวย
อะไร
ก็คือเป็น KARB STUDIO
อ๋อคือเป็นทั้ง
ชั้นล่างก็สวยขึ้นไปชั้นสองยิ่งโอ้โหเปิดเป็น
เป็นโฮมออฟฟิศเลยใช่ไหมคะ
เป็นร้านอาหารได้เลยอ่ะเป็นกระจกโดยรอบจัดไว้เหมือนนึกว่าอยู่เมืองนอก
ใช่ครับ
สมกับ
อืม
อืม
<laughs> ก็
ช่วงนี้เราถือว่าเป็นครัวของขาบนะคะ
ใช่ครับ
นะคะชั่วโมงเนี้ยสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงเสาร์อาทิตย์ครัวของขาบ
อืม
ครับก็อยากจะเอ่อเกริ่นแล้วก็เล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ทราบอะครับก็คือว่าคือ คือเท่าที่ทราบเนี่ยคือว่า คือเวลาคือเมื่อก่อนนะผมผมผมชอบแต่งบ้านปัจจุบันก็ชอบแต่งอยู่นะฮะ เรื่องครัวเรื่องของครัวคนไทยเนี่ยเป็นเรื่องเรื่องจำเป็นและเป็นเรื่องที่สุดถ้าพูดไปแล้วคือเรื่องสุขอนามัยด้วย
อืมเออมีคนเคยพูดว่าโอ้ยครัวคนไทย
นะครับ
มีกลิ่น
ครับ
อืมส่วนมากเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ
เราก็ฟังเลยเอ้ย เพราะวันนั้นเราไปในงานปาร์ตี้ขอโทษเขาเป็นคนจีนทั้งหมดเลยแล้วเขาก็บอกว่าครัวคนไทยมีกลิ่นอืมเราเราก็ยังจำได้
แต่จริง
โอ้รู้สึกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
อ๋อ
ที่ที่
โดยเฉพาะทำอาหารไทยเลยพี่
ที่เออใช่ใช่ใช่
แล้วทำยังไงดี
ครับก็คือเราเราเราต้องมามองภาพรวมก่อนนะครับว่าคือทำยังไงที่ที่เจ้าของบ้านและแขกในบ้านอยากอยู่กับบ้าน
อืม
เรื่องเรื่องใหญ่ของคนไทยคือสิ่งที่จะทำให้เขาอยากอยู่คือเรื่องของกินฮะ
ของจริง
ค่ะ
มาใหญ่เลย
ถ้าถ้าถ้ามีของกินเนี่ย มันมันจะผูกใจให้เขาอยากอยู่
เออ
นั่นแหละฮะ
แล้วอย่างนี้หมายถึงว่าผู้หญิงต้องมีเสน่ห์ปลายจวักใช่หรือเปล่า
แน่นอน
เออควรจะมีแล้วไม่ก็มีวิธีการจัดการเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า มันจะทำครัวให้อยากอยู่ได้ยังไงแรกแรกเริ่มเลยนะครับพี่ก็คือว่าอันดับแรกเนี่ย คือครัวจะต้องต้องสวยและสะอาดก่อน
อืม
อย่างยกตัวอย่างอย่างที่ที่ครัวของขาบเนี่ยฮะที่ที่ STUDIO ของผมเนี่ยวิธีการนั่นคือว่าจะทำให้แขกเนี่ยรู้สึกประทับใจได้ยังไงในการตกแต่งครัวของผมก็คือว่าผมก็คือพอเปิดประตูบ้านเข้าไปปั๊บ มองเข้าไปเนี่ยครัวสีขาวสะอาดโพลนเลย
อืม
อืม
สีขาวสีขาวมาจากอะไรก็คือว่าคือคือมองเข้าไปปั๊บเนี่ยปกติครัวของบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นเอ่อประตูทึบประตูทึบใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะปิดไม่ให้ไม่
อืม
ไม่คนเห็น
ไม่ไม่ให้ ไม่ให้ใครเห็นอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่แต่เดี๋ยวนี้
ไม่ไม่รับแขก
เวลาเวลาครัวฝรั่งนะครับพี่ก็คือว่าเขาจะใช้วิธีการคือคือเน้นอยู่ประประโยชน์ประโยชน์มีสองอย่างคือสวยด้วยแล้วก็ฟังก์ชันการใช้ก็ได้ด้วยก็คือว่าวิธีการจัดการของผมก็คือว่าผมคือตู้สีขาวแล้วก็เป็นกระจก
ค่ะ
เป็นมองเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าภาชนะสีขาววางอยู่ตำแหน่งไหนบ้าง
อืม
อืม
และมันก็เป็นเรื่องของการหยิบใช้ที่สะดวกด้วยนะครับ
อืม
เพราะว่ายกตัวอย่างว่าขณะที่เรากำลังกำลังกำลังทำแกงอยู่เนี่ยมือเราไม่ว่าง แล้วเราก็มีผู้ช่วยแล้วก็จะบอกว่าช่วยหยิบเอ่อจานที่อยู่ชั้นสองให้หน่อยแล้วเราก็หันมองไปเขาก็เปิดแล้วก็หยิบมันให้เลย
อ๋อ
เหล่านี้มันเป็นวิธีการทำครัวที่แบบคือ เอาเรื่องของการใช้งานมาเป็นส่วนร่วมด้วยและขณะเดียวกันมันก็เป็นเรื่องของของดีไซน์ความสวยด้วย
อืม
ซึ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เขาเรียกการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วแล้วก็พอมองเข้าไปที่ครัวปั๊บเนี่ยสีขาวแล้วก็มันก็เป็นเรื่องของการประดับประดาไปในไปในตัวด้วยและขณะเดียวกันถ้าบ้านเรามีเครื่องปรุงซอสอะไรหลากหลายใช่ไหมครับแล้วเราจะจัดการยังไงอ่ะเพราะว่าเครื่องปรุงมันก็มีสารพัดยี่ห้อมันก็ไม่
อืม
อืม
ค่อยสวย
ใช่ใช่
วิธีการคือว่าถ้าของที่ไม่สวยเนี่ยเวลามองเข้าไปเนี่ยขออย่าให้อยู่ในตำแหน่งที่เออเป็น center
อย่าอ่าฮะ
อ๋อ
ขอให้อยู่ในตำแหน่งที่อาจจะอยู่ด้านข้าง
คือหลบมุมนิดหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าหลบมุมอยู่ด้านข้าง
อ่าฮะ
หรือหรือมีวิธีคือประตูไม้ปิดซะ
อืม
เหล่านี้ก็คือเวลาจะใช้ก็หยิบออกมาเปิดใช้เสร็จแล้วก็เอาไปเก็บไว้ที่เดิม
อ๋อ อืม
แต่ว่าในเรื่องของภาชนะถ้าเรามีการจัดหมวดหมู่ได้น่ะมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากเลย
อืมอืม
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันคือเรื่องของเขาเรียกว่าความใส่ใจอย่างยกตัวอย่างครัวที่ที่บ้านใครเขามีครัวที่สะอาดเนี่ยมันทำให้รู้สึกเอ่อสะท้อนรสนิยมของเจ้าบ้านได้ด้วย
อ่าใช่
อืมแหมพูดอย่างนี้
เหล่านี้เป็นเรื่องของจำเป็นนะฮะ
<coughs> สะอึกแล้วค่ะสะอึก
<laughs>
ใช่ไหมแล้วก็อยากจะเปลี่ยนอยู่แต่ช่วงนี้เครื่องครัวก็แพงหมายถึงว่าไออุปกรณ์ห้องครัวอะไรพวกเนี้ยค่ะค่อนข้างราคาแพงเหมือนกันนะคะหลังๆถ้าจะแต่งให้สวยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีวิธีการจัดการอย่างอย่างที่ที่พี่ขาบเอ่อทำก็คือว่าเอ่อพี่ขาบเนี่ยชอบเดินจตุจักร
อืม
คือจตุจักรเนี่ยบอกได้เลยนะครับถ้าคนที่ ที่ตาดีนะฮะเขาจะรู้เลยว่าของสวยเนี่ย มันถูกราคาถูกมีถมถือไปอย่างยกตัวอย่างเสาร์อาทิตย์อย่างพี่ขามเนี่ยเดี๋ยววันนี้บ่ายๆก็จะไปที่สวนเนี่ยคือมันจะมีอยู่
อ๋อ
ที่ขายพวกจานชามเซรามิก
อืมอืม
และมันเป็นจานชามที่มีดีไซน์ด้วย ซึ่งเราสามารถที่จะซื้อเลือกบางอันนะครับใบละสิบบาทยี่สิบบาทอย่างเงี้ย
โอ
ซื้อ้มาเป็นเป็นซีรีส์เลยพอซื้อมาแล้วเราก็เก็บไว้
ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะใช้นั่นคือวิธีการนั่นคือว่า เลือกที่จะเอาถ้วยจานเนี่ยมาใช้กับสิ่งที่มีอยู่วิธีการประหยัดนะครับก็คือว่าถ้าสมมติว่าเรามีถ้วยจานที่หลากหลากหลากสีแล้วนะฮะเราก็ซื้อถ้วยจานที่มีมีสีขาวโพลนเข้ามาเพื่ออะไรรู้ไหมฮะเพื่อว่าเวลาเราทำอาหารเนี่ยยกตัวอย่างอาหารไทยนะครับอาหารไทยเนี่ยมันเป็นอาหารที่ไม่เหมือนกับอาหารญี่ปุ่นนะครับอาหารญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นอาหารที่
อืม
อยู่กับธรรมชาติแสดงว่าหน้าตาเขาจะเรียบๆเขาก็เลยใช้ภาชนะที่มีสีสันเพื่อมาทำให้อาหารที่มีสี
อืม อืม สีพื้นพื้น
พื้นๆแล้วก็ใช้ภาชนะสีขับกัน
เพิ่งได้ความรู้ตรงนี้
อืม
มันก็ทำให้อาหารดูดูน่าทานขึ้นแต่ในขณะเดียวกันถ้าอาหารไทยสีสันมันจัดจ้านมากมายเลยถ้าเราใช้ภาชนะสีสันเนี่ยก็คือคือจบชีวิตเลยอาหารไม่น่าทานเลย
อืม เออใช่ใช่
ฉะนั้นเราก็ใช้ภาชนะสีเรียบที่เราได้จากสวนจตุจักรเนี่ยฮะ
อืม
ภาชนะสีเรียบ
ล็อกไหนล็อกไหนเดี๋ยวจะไปดูเนี่ยนะจินนะเดี๋ยวจะไป
มันไปหนูไปทีไรหลงทางทุกที
พอบอกได้ไหมว่าล็อกไหน
อ๋ออยู่ถ้าสมมติว่าพี่เต๋าเข้าไปที่โซนกำแพงเพชรนะฮะ
เออ
มันจะอยู่แถวโซนที่แบบเออเป็นศูนย์อำนวยการใกล้ๆกับเอ่อตรง
ทางห้องน้ำป่ะคะ
ถูกต้องฮะตรงแถวห้องน้ำหรือไม่ก็ถ้าคนที่มารถรถใต้ดินเดินมาก็แล้วก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆนะฮะก็จะเห็นอยู่ทางขวามือตรงหัวมุมนะฮะก็จะมีร้านเซรามิกอยู่ประมาณสี่ห้า
อ๋ออ๋อ
อ๋อเขาเรียก
ร้าน นั่นเอง
อ๋อ
โซนยี่สิบกว่าๆนี่นะ
ใช่ไหมคะเป็นร้านเป็นร้านรวงเลยนะ
โซนยี่สิบสามยี่สิบสี่อะไรอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ครับ
อ่า
ครับซึ่งถ้าสังเกตนะผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเดินโซนโซนเครื่องครัวก็วิก็จะเห็นนะครับจะเห็นเสาร์อาทิตย์จะเห็นพวกซัพพลายเออร์มาจากโรงแรมมาจากร้านอาหารดีๆเลยนะฮะเขาก็จะมาสั่งเออเออเอาแบบนู้นเอาแบบนี้เขามาสั่งเขาไม่ได้เอาเป็นทีละห้าหกใบนะเขาสั่งมันเป็นซีรีส์
อ่าอ่า อ๋อ
โอ้โห
เลยนะฮะ
โอ้โห
เราขอแจมด้วย
ใช่ครับซึ่งซึ่งเหล่านี้คือคือเขาบอกว่าเอ่ออาหารหรือจานภาชนะเหล่านี้นะครับถ้ามันไปอยู่ในครัวที่แบบเขาเรียกว่าอะไรคือถ้าเราเลือกภาชนะที่ดีแล้วเนี่ยอาหารทำออกมายังไงภาชนะดีมัน
ก็ดูดีใช่ไหมคะ
มันก็ดูดี
ใช่ใช่
โอ้
วิธีการที่มีอยู่มีอยู่
จริงจริง
เออ
แค่นั้นเอง
จริงจริง
นะฮะ
เออใช่ใช่เออได้ได้ได้เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนจานทั้งเซตเลยนะ
อืม
แต่ว่าต้องเลือกร้านคือราคาเขาเท่าๆกันหมดปะคะ
ราคาราคาเท่าๆกันหมดแล้วก็ถูกด้วยครับ
จะต่อได้ไหม
เอ่อต่อได้นิดหน่อย
อ่าต่อได้อยู่แล้ว
และมันสนุกด้วยนะครับเพราะว่ายกตัวอย่างคือผมเองเนี่ยเป็น
เออ
food stylist เนี่ย
ค่ะ
ผมเองเนี่ยเอ่อต้องต้องทำงาน
ไม่
อ่ารู้สึกเราจะต้องเบรกกันก่อนนะคะคุณขาบ
อ๋อโอเคครับ
นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาต่ออีกครึ่งชั่วโมงกับครัวคุณขาบค่ะ
ครับ
ค่ะ <chuckles>